ครับเริ่มออกเดินทางแล้วนะครับ ทางอาจจะทุลักทุเลนิดนึงนะ อันนี้ยังอยู่ในตัวอำเภอขุนยวมอยู่นะครับ เส้นทางที่เราจะไป อ่างสอตือวันนี้ฮะเดี๋ยวให้เพื่อนๆติดตามดูนะครับว่าเส้นทางจะเป็นยังไงนะฮะ
เออ เปลี่ยนมากับเปลี่ยน
เออเปลี่ยนอ่ะ
ไปแวะซื้อ
เดี๋ยวนะ
ตังมาแล้ว ที่บ้านไอ้
เมื่อกี้ก็ลืมซื้อมันด้วยไอ้มันลืมมีที่บ้านลืมอ่ะ
เข้ามาบอกแล้วเปลี่ยน
ลืมอ่ะ ครับพี่ผมบอกซื้อเทียนด้วยนะครับเราจะไป
เปลี่ยน
อยู่ในที่มืดนะครับไม่มีไฟฟ้านะครับที่เราไปไม่มีไฟฟ้านะครับแล้วก็ ต้องมีแสงสว่างไว้ในกลางคืนนะครับ อันนี้เส้นทางนะครับจากตัวอำเภอขุนยวมออกไปนะครับออกจาก ตัวอำเภอขุนยวมมานะครับเส้นทาง เราก็ขับประมาณ100อะ นะครับเราก็มาถึงทาง
วิบากอ่ะ
วิบากแล้วนะครับเมื่อกี้เรามาทางถนนลาดยาง
อันนี้จะเข้าหน้า
นี่เราจะเข้าในที่หน้าอ่างนะครับเราจะเข้าทางหน้าอ่างนะ
รอให้
แล้วก็เราก็จะต้องไป ข้ามเรืออีกนะครับ เพื่อจะไปสู่ที่พักที่เราแหล่งที่เราจะตกปลานะครับเป็นจุดที่เราจะ ตกปลานะครับ ดูครับเส้นทางครับวิบากมาก
ดูสอนโลกยิงขอบยิงขับรถครับ
ดูครับพี่ป๋องนะครับพี่ป๋องนี่พ่วงข้างเลยนะครับ สุดยอดฝีมือฮะ <laughs> สุดยอดฝีมือนะครับ ดูนะครับเส้นทางนะฮะโอ้โหเป็นหลุมเป็นบ่อ นี่ดีนะครับที่เรามาหน้าแล้งนะครับถ้ามาหน้าฝนนี่คือเลิกเลยนะครับคือว่า เข้าออกลำบากมากนะครับทางจะลื่นนะเพราะว่ามันเป็นเส้นทางที่ ก็เรียกว่า น้ำมันจะเป็นทางน้ำไหลลงนะครับก็จะมีร่องน้ำนะครับดูนะฮะ จะเป็นถนนก็จะเป็น ร่องที่ร่องน้ำกัดเซาะนะครับ
ไปทางนี้กัน
ร่องน้ำกัดเซาะ
ชื่อเนี่ย เออขึ้นไปนะเออนะก็ขวาไว้
ดูสภาพทางสิครับโอ้โห มีทั้งท่อนไม้อะไรเยอะแยะเลยนะครับ ก็ทางจะเข้าออกยากลำบากนิดนึง นะ
มันใส่ธรรมดาลำบาก
นี่เขาเรียกว่า เราจะมาแบบ adventure นะฮะ <laughs> เราจะมาท่องเที่ยวแบบ adventure นะครับ ลุยๆนะ คือรถที่เข้ามาต้องเป็นระดับวิบากเลยฮะ ถึงจะวิ่งได้สบายรถธรรมดาก็มาได้ครับแต่ว่า มันก็อันตรายนิดนึงนะครับมันก็จะเข้ายากลำบากนิดนึง ตอนนี้ผมถ่ายกล้องไปยัง
เห็นมาด้านนี้ เห็นมาด้านนี้ แต่เราตอนแรกเรามาด้านนี้
โอ้เนี่ยเจอร่องน้ำเลยนะฮะ มีร่องน้ำด้วยฮะโอ้ขับไม่ดีนี่ ลงไปนี่กลิ้งแน่นอนฮะ <laughs> กับเส้นทางก็ จะทุลักทุเลนิดนึงนะครับก็ถือว่า ถ้าใครชอบแนว adventure นะครับแนวลุยๆแนววิบากนะฮะ ก็ จะต้องชอบนะครับเส้นทางแบบนี้ แต่ถ้าใครไม่ชอบนี่ก็เส้นทางนี้ก็คือเลิกเลยครับ
รถคันนี้แต่งมาเข้าอ่างโดยตรง
ครับโอ้โหรถคันนี้นะฮะ แต่งมาโดยเพื่อจะเข้าอ่างโดยตรงนะครับก็จะเป็นรถคล้ายๆกึ่งวิบากนะครับก็ลงล้อใหญ่ มอเตอร์ไซค์นะครับ มอเตอร์ไซค์รถเวฟนี่นะฮะแต่ว่าก็เรามาดัดแปลงเอาได้ อันนี้หมอเสมก็จะแวะมาเก็บนะครับ ก็เรียกเปลือกไม้แดงนะฮะเปลือกของต้นไม้แดงนะครับไม้แดง
ลุกดีลุกดีเป็นฐานด้วย
โอ้โหนี่แหละครับเชื้อไฟอย่างดีเลยนะครับได้ข่าวว่าเชื้อไฟอย่างดี เม็ดมันนี่ สามารถที่จะขายได้นะครับเม็ดมันก็จะอยู่ที่ลิตรละประมาณ600-700 บาทนะครับก็ลักษณะแบบนี้นะฮะเม็ดไม้แดงนะครับแบบนี้นะครับนี่ฮะ เม็ดไม้แดง แต่ว่าขนาดของเม็ดไม้แดงนี่มันเล็กเกินนะครับหายากถึงราคาจะแพง นะครับเราแวะเก็บ เปลือกไม้แดงนะครับเพื่อจะทำเชื้อไฟ คืนนี้นะครับ
เดี๋ยวไม่ได้ไปแกงนะครับ
โอ้โหไปแกงด้วยอ่ะไม่ได้แล้ว <laughs> นี่ครับลักษณะของต้นไม้แดงนะฮะใหญ่มาก นี่ครับต้นไม้แดง เนี่ย เราก็เริ่มเดินทางกันต่อแล้วครับ
ใกล้ถึงแล้ว
สู่อ่าง
สตือ ซอตือ
สอตือนะครับ อ่างสอตือนะครับ
ใกล้ถึงแล้วครับใกล้
เราจะไปหน้าอ่างใกล้จะถึงแล้วนะครับใกล้จะถึงแล้วอีก
อีกสักครึ่งกิโล
ไม่กี่ อีกประมาณครึ่งกิโลก็จะถึงแล้วนะครับ เส้นทางก็จากที่ปากทางที่ลาดยางเข้ามาเมื่อกี้แล้วก็จะเป็นเส้นทางแบบนี้ตลอดไปเลยนะครับก็จะเป็นเข้าสู่เส้นทางที่ เป็นถนนลูกรัง มันไม่เชิงลูกรังนะก็จะเป็นทางก็เรียกว่าทางชาวบ้านนะครับ ทางเก่าทางแก่นะฮะ
ทางไปสวน ทำไร่
ถ้าเป็น สมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าทางเกวียน เส้นทางเกวียนนะครับ ก็เป็นทางที่ชาวบ้านเขาสร้างขึ้นมาเพื่อเดินทางเข้าสู่ไร่สู่นานะครับก็ยังมีการทำไร่กันด้วยในนี้ปลูกข้าว
รถมันจอดขวางแล้วเข้าอ่ะ แก้วรถยนต์จอดขวางทาง
อืม
เอาว่าไปถึงแล้ว
ใกล้จะถึงแล้วนะครับโอ้โห
นี่หน้าอ่าง
ใกล้จะถึงแล้วนะครับหน้าอ่างสอตือนะครับ จะไปถึงแล้วเราก็ต้องข้ามเรืออีกนะครับข้ามเรือไประยะทางประมาณสักเกือบ200 เมตรนะครับ
เอาไปทางลัดเหรอ ขึ้นได้วะ
ทางไหนก็ได้เอาที่มันปลอดภัย
เออ
<laughs> ทางไหนที่ปลอดภัยไปเลย
เอาขึ้นทางลัดเหรอ ขึ้นทางลัดไปก่อน
ทางนี้
ฮะ
ทางนี้ทางนี้แหละ
เยอะเหรอ ลุยเหรอ
ลุยเลย เฮ้ยมีทางลัดด้วย
ทางลัด
เดี๋ยวเราไปทางลัดดีกว่ามั้งฮะโอ้โห รู้สึกว่าเราจะเจอ อุปสรรคแล้วครับโอ้โหนู่นเลยฮะขึ้นเนินแล้วครับ เราจะเอายังไงกันดี โอ้โหรถตรงนี้ขึ้นยากเลยครับเพราะว่ามันเป็น ทางที่เป็นหินเยอะนะครับ เป็นหิน เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับดูสิครับ เส้นทางก็จะเดินไม่ได้เลย นะครับรถนี่ขึ้นยากมากนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ เอานะครับหมอเสียขึ้นไปแล้วครับลองดูนะครับรถวิบาก โชว์เลยโชว์เลย <laughs> ขึ้นไปแล้วนะครับเส้นทางนะฮะ มันก็จะยากลำบากนิดนึงนะครับ นี่ฮะ ที่มันยากเพราะว่าหนึ่งไอ้บนถนนนี่มันจะมีหินนะฮะหินมันลอย มันจะเป็นหินลอยนะครับแล้วก็ เส้นทางมันจะขึ้นเนินขึ้นมาสูงเลยนะครับถ้าเกิดว่าพลาดนิดนึงนี่ก็ มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ก็จะยากตอนนี้นะฮะ ต้องจอดต้องเดินเลยฮะคนหนึ่ง <laughs> ต้องขึ้นมาแล้ว นี่ครับ เสียว่าขึ้นมาถึงแล้วนะครับ นี่ฮะมองมาด้านล่างเลยนะครับนู่นนะฮะ
300ขึ้นยังไงครับ
ตอนนี้คิดหนักเลยครับพี่ป๋องนะฮะ รถพ่วงข้าง3 ล้อจะทำยังไงครับทีนี้ พี่ป๋องกำลังหาเส้นทางนะครับ โอ้โหเดินขึ้นมาทีเดียวเหนื่อยแล้ว ตอนนี้นะครับ ช่วยกับพี่ป๋องนะฮะ เอารถขึ้นไป ดันขึ้นไปครับ ไป ไป เดี๋ยว โอ้ย ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับเมื่อกี้ ก็จะถ่ายคลิปไม่มีใครช่วยดันนะฮะ เรียบร้อยแล้วครับ ถึงจุดหมายแล้วนะครับ อ่างสอตือนะฮะ นี่ครับ ลักษณะอ่างสอตือ ก็เรียกหน้าอ่างนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะต้องนั่งเรือนะครับ นั่งเรือนู่นเลยฮะ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ไปสู่จุดหมายที่เราจะพักค้างคืนคืนนี้นะครับ โอ้โหครับ หอบกินเลยฮะ เจอ เข็น รถสามล้อนะครับพี่ป๋องนะครับเมื่อกี้ ในจุดที่ยาก อันนี้จุดที่มันยากที่สุดนะครับก็ ช่วยกันเข็นขึ้นมานะครับก็ มาถึงที่หมายด้วยความปลอดภัยนะครับ ก็ทางจะยากอยู่นิดนึงครับตรงที่จุดที่ผมถ่ายให้ไปดูเมื่อกี้นี่ว่า มันจะเป็นทางที่ มีหินลอยนะครับหินลอย ถ้าเป็นทางดินธรรมดานี่ก็มาได้นะครับแต่ว่ามันเป็นหินลอยนะครับก็ ทำให้รถมีโอกาสแฉลบได้นะครับก็จะเกิดอุบัติเหตุ เดี๋ยวเรายังมาถึงที่แล้วครับ บรรยากาศอ่างสอตือ จุดที่เราจะพักค้างแรมคืนนี้เดี๋ยวเราต้องนั่งเรือนะครับ นั่งเรือข้ามไปสู่จุด ที่เราพักนะครับ เดี๋ยวก็ เรามาชมดูนะครับเดี๋ยวเราติดตามดูนะครับว่าบรรยากาศต่อไปเป็นยังไงนะครับ เอามาแล้วนะครับตอนนี้เรือนะฮะ นะครับหมอเสียมก็ เป็นคนไปเอาเรือมานะครับเพราะว่าไปไว้อีกจุดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะข้ามเรือนี้ไปนะครับ เอาเรือพ่วงเรือนะครับมีอยู่2ลำนะครับภาคลากพ่วงมา เรือพายนะครับเล็กๆ ฮะดูไม้พายก่อนครับโอ้โหไม้พายนี่สุดยอดมากฮะ <laughs> ไม้พายไม่มีไม่ได้เอาไม้พายไป มาแล้วนะครับเรือก็มาแล้วครับมาแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องนั่งเรือนี้นะครับไปข้ามไปสู่จุด อีกฝั่งหนึ่งฝั่งนู้นนะครับนู่นครับที่เราเห็นริบๆนะฮะก็จะข้ามไป จากนี้ไปก็ประมาณสัก200 เมตรนะครับ ก็จะถึงที่พักที่เราจะ หยุดตกปลาแล้วก็พักค้างแรมค่ำคืนนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมอีกเยอะแยะเลยนะฮะเนี่ยเสบียงเราก็เตรียมพร้อมไปแล้วเมื่อกี้เอาลงจากรถพี่ป๋องมานะครับ ก็เตรียมของขึ้นเรือนะครับ จะมี2ลำนะเรือไม่ใหญ่ไม่เล็ก นั่งได้กี่คนครับนี่เรือนี้มาเสียม
สี่คนอัดได้
4 คนนะฮะเรือนี้4 คน
แต่ห้ามหายใจ
เใต้ห้ามหายใจนี่ลำบาก <laughs> รู้สึกว่า4 คนน่าจะปริม ตอนนี้ก็เตรียมเสบียงนะครับขึ้นเรือไปนะครับ เตรียมตัวที่จะ ค้างแรมคืนนี้นะครับเสบียงก็จะมีเยอะมากครับน้ำนี่เราเตรียมมาหลายถังเหลือเกิน อาจจะมีน้ำมีข้าวสารแล้วก็มีพวกมาม่าปลากระป๋องนะครับอาจจะเด็ดรูปพายเรือเลยฮะ <laughs> คนพายเลยครับ โอ้โหน่า <laughs> เรือมันเล็กโคเคงหน้าเสียวเหลือเกินฮะหวาดเสียวเหลือเกิน หวาดเสียวเป็นผู้พายนะครับผม เรือออกเดินทางแล้วครับต้องพายเรืออีกนะครับประมาณ200 เมตรนะครับ นู่นนะครับจุดที่เห็นลิบๆนะครับนั่นที่มีหลังคานั่นแหละครับนั่นคือจุดที่เราจะเดินไปเดินทางถึงไปถึง เราจะพักค้างแรมที่นั่นนะครับนั่นคือแหล่งที่จุดที่เราจะเดินทางนะครับ ตอนนี้กำลังพายเรือมาครับจาก หน้าอ่างนะฮะจนถึงที่พักที่เราจะไปนะครับลิบๆเห็นเราลิบๆเห็นลิบหลังคาลิบๆนั่นฮะนั่นก็คือที่พักที่เราจะพักค่ำคืนนี้ ระยะทางพายเรือมานะครับก็อยู่ที่ประมาณ200 เมตรนะครับ200 เมตรจะถึงที่พักไม่ไกลนะครับไม่ไกลครับนั่งชมวิวธรรมชาติไปนะครับ นะครับเรียบๆเลยครับบรรยากาศนะครับชมบรรยากาศ นี่ครับบรรยากาศอ่างสอตือนะครับ ให้ชมแบบ360 องศาไปเลย นี่ครับบรรยากาศ อ่างสอตือนะครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆนะฮะอ่างสอตือ ครับไม่ว่าจะเป็น เปลหรือที่นอนต่างๆแล้วก็จะนอนที่ศาลานี่แหละครับคืนนี้ นะครับสังเกตว่าจะมีหลักนะฮะหลักที่วางเบ็ดไว้ เราได้ทำไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับนี่ครับหลักวางเบ็ดมีทั้งสองฝั่ง เราก็จะวางเบ็ดที่นี่นะครับ ถึงแล้วนะครับ ที่พักของเราคืนนี้ มาจอดด้านใต้เลยโหนะฮะเลี้ยวเข้ามาอยู่ใต้ถุนไปเลยฮะ <laughs> ยอดนะครับถึงที่หมายด้วยความปลอดภัยนะครับ ถึงที่พักของเรานะครับนี่คือบรรยากาศที่พัก